ได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป มองกันให้ดีเธอก็คงรู้ ในความห่วงใยฉันมีแต่ความ สู้ อยู่ แต่ไม่รู้ว่าเธอได้คิดอย่างไร มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็นความจริงที่เป็นว่าฉันคิดอะไร มีคำนั้นที่ยังไม่ได้พูดไป จะเก็บเอาไว้ในวันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉัน และเธอ จะบอกว่ารัก ใจ โปรดมารักเธอได้ไหม จะอยู่ในฉัน ได้ยินไหม เธอทั้งหัวใจ
เอาดูกันอีกทีนะครับ ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับ ตอนนี้เราปิดถนนเป็นถนนคนเดินไปแล้วนะครับ เอ้านักร้องนักร้องนักร้อง เอ้า ตอนนี้เราปิดถนนเลยนะครับ ถนนคนเดินเลยนะครับ ทุกบ่ายวันพฤหัสนะครับ ทุกบ่ายวันพฤหัสหน้าที่ว่าการอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับ สินค้ามากมายทั้งของกินของใช้นะครับ เยอะมาก สินค้าถูกๆนะครับ เสื้อผ้ามือสองตัวละสามสิบนะครับ สามสิบสี่สิบนะครับ เราปิดถนนให้คนเดินเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องรถรานะครับปิดถนนให้เลยนะครับทุกบ่ายวันพฤหัสตั้งแต่บ่ายโมงขึ้นไปนะครับจนถึงหนึ่งทุ่ม เรามีเวลาเดินช้อปกันหลายชั่วโมงนะครับ โอ้เราปิดถนนเลยนะครับตอนนี้แบโอนะโอ้แบโอยอดเลยเรา แบโอ ขายวันละพันไม้อะครับ ครับครับ วันละพันไม้เอานี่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 คนดูแลตลาดครับ โอ้สุดยอด โอ้ คนเยอะจริงวันนี้โอ้โหเพียบมาถึงร้านซูชิเบิร์นนะครับซูชิเบิร์นไฟนี่โอ้โห ไม่ทัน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  แม่ค้าร้านนี้ใจดีครับ
ดูเอาใครนี่
มาถึงร้านนาฬิกานะครับนาฬิกาแว่นตา
อ้าว ครับแวะมาได้นะครับ
พระเอกครับพระเอกนี่ นี่ประชาสัมพันธ์ของตลาดนะครับสุดยอดเลยนี่ เพียบเลยโอ้ตอนนี้เรายกเอ่อ พาวรัฐมาอยู่ที่นี่แล้วครับนี่ พาวรัฐสำเพ็งมาอยู่ที่นี่แล้ว นี่เจ้านายโอ้เอาตอนนี้มาถึงสามไม้ยี่สิบข้าวเหนียวอะไรนะ
สามไม้ยี่สิบครับ
ข้าวเหนียว
อร่อยมากๆข้าวเหนียวสามห่อยี่สิบ
สามห่อยี่สิบโอ้
เมืองไก่เลยครับ
ร้านนี้ขายประมาณพันกว่าไม้ครับนัดหนึ่งคนเยอะจริง
หมดแล้วจ้าหมดแล้วจ้า
เอ้า หมดนะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วโอ
ขายดีมากเลย้จ้า
ขายดีมากเลยเอามาถึงไส้อั่ว
จ้าที่รักว่าไงจ้า
เอาไส้อั่วจะหมดแล้วเหรอ
จ้าจะหมดแล้วจ้าที่รักเรา
ขนาดร้านนี้เขาขายไม้ละ
ยี่สิบล้านจ้าที่รัก
โอ้โห เยี่ยมเลยโอ้นี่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 โอ้เอาร้านนี้ต้องเข้าคิวนะครับต้องเข้าคิวเลย เอามาถึงร้านท้ายๆแล้วนะครับร้านท้ายๆแล้วใกล้จะหมดแล้วนะครับนี่ เอาโรตีจอนร้านนี้มีร้านเดียวนะครับขายดีมาก โอ้ ไม่ทันร้านนี้ต้องจองคิวเหมือนกันนะครับต้องเข้าคิว เอาท้ายสุดของโซนของกินนะครับก็คือ
อ่า
ตำอะไรนะ
ไอ้นี่เป็นตำตำไทยไข่เค็มครับ
ตำไทยไข่เค็มโอเคเยี่ยมเลยนี่ร้าน ร้านสุดท้ายของฝั่งนี้นะครับ เราเรียกว่าใช้เวลาห้า
ตอนนี้เป็นภาพจากมุมสูงนะครับ เราขึ้นไปถ่ายบนสะพานลอย ซึ่ง บนสะพานลอยนี่เป็นจุดเช็คอินอย่างดีเลยนะครับของตลาด มองลงข้างล่างเนี่ย เห็นทิวทัศน์สวยมากนะครับ วันนี้คนเยอะนะครับคนเยอะมากสินค้าที่นี่เยอะมากนะครับตั้งแต่บ่ายโมง ขึ้นไปนะครับจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับที่ หน้าที่ว่าการอำเภอทุกบ่ายวันพฤหัสนะครับขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันจับจ่ายใช้สอยที่นี่นะครับ สินค้าเยอะมาก ขอบคุณมากนะครับ